อุโบสถวัดดอกด้าย เดิมเป็นอุโบสถของวัดบ้านป่าเหียง เนื่องจากวัดบ้านป่าเหียงปัจจุบัน ได้รับวิสุงคามสีมาแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการฝังลูกนิมิตในวิหาร แต่วิสุงคามสีมาคืออุโบสถของวัดดอกด้าย ซึ่งเมื่อย้อนอดีตไปตำบลเมืองยาว และตำบลแม่สันยังไม่ได้แยกออกจากกัน ในอดีตเรียกว่าตำบลเวียงยาว ซึ่งในขณะนั้นพระสงฆ์ในตำบลมีจำนวนมากแต่ยังขาดอุโบสถ ในวันเข้าพรรษาวัดป่าเหียงหรือวัดดอกด้าย เป็นศูนย์กลางของตำบลเมืองยาวและแม่สัน จึงได้ดำเนินเรื่องของวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2340 แล้ว จึงเริ่มสร้างอุโบสถ จะจัดงานประเพณีทุกปีสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นอุโบสถเดียวในตำบลแล้ว เวลาต่อมาได้มีการบูรณะครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2489 และครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช 2557 ในอุโบสถดอกด้าย ห้ามผู้หญิงเข้าในกำแพงแก้ว โดยเรียกกันว่าอุโบสถมหาอุด ภายในอุโบสถจะใช้เฉพาะพิธีกรรมของพระสงฆ์ อุโบสถจะมีขนาดเล็กกว่าวิหาร เนื่องจากวิหารใช้ในการสอนเทศนาธรรมะให้กับชาวบ้าน จึงมีขนาดใหญ่ ส่วนอุโบสถนั้นเป็นการพิธีของพระสงฆ์เท่านั้น เช่น การอุปสมบทพระสงฆ์ในอุโบสถ จึงเรียกว่าอุโบสถมหาอุด เนื่องจากมีการลงคาถาอาคม และใช้สำหรับทำพิธีปลุกเสกด้วย ภายในจะมีพระพุทธรูปเก่าแก่สร้างจากไม้ และมีพระประธานเป็นพระปูนปั้นปางมารวิชัยศิลปะสมัยเชียงแสน ซึ่งในอดีตจะเป็นของตำบลที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน แต่ปัจจุบันนั้นได้ให้ชาวบ้านป่าเหียงดูแลร่วมกัน
ก่อนแต๊ๆ เจ็ดหมู่บ้านเนาะ ตำบลแม่สันนี่นะ มาร่วมกั๋นหมด เจ็ดหมู่บ้าน แต่ก่อนมันมีเก้าหมู่บ้านเนาะ มีแค่เจ็ดหมู่บ้าน แปดเก้านี่บ่มี เจ็ดหมู่บ้าน ปี๋ใหม่เฮา ปี๋ใหม่เมืองเฮานี่นะ เปิ้นจะมาร่วมกั๋นหมดละทุกหมู่บ้านนะ มีแห่ครัวตานเข้ามากั๋น มันฮับผิดชอบเรื่องตำบลแต่ก่อนนะ แต่บ่าเดี่ยวนี้ก็ยกหื้อบ้านป่าเหียงดูแลเหีย
ที่มาของชื่อวัดดอกด้ายนั้นมาจากในอดีตช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงที่มีดอกด้ายหรือดอกหงอนไก่จำนวนมาก ในช่วงเดือนนี้ชาวบ้านจึงนำดอกด้ายและเทียนมาปักไว้รอบกำแพงแก้ว เมื่อเวลาผ่านไปดอกด้ายแห้งลง เมล็ดดอกถูกลมพัดไปบริเวณโดยรอบจึงเกิดดอกด้ายขึ้นตามจุดต่างๆ เป็นจำนวนมาก เมื่อเวลาผ่านไปชาวบ้านได้พบเห็นดอกด้ายสีแดงอยู่บริเวณโดยรอบอุโบสถ จึงได้เรียกชื่อสืบต่อกันมาว่าอุโบสถดอกด้ายตั้งแต่นั้นมา ส่วนเรื่องของบ่อน้ำบริเวณในวัดนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้ำบ่อของบ้านไหล่หินบ้านป่าเหียง วัดดอกด้ายในปัจจุบัน และเชื่อมโยงไปกลับทางสายเดียวกับวัดพระธาตุลำปางหลวง
เอาน้ำมะนาวลงไป ขว้างลงไป ไปโผล่ออกวัดลำปางหลวง มะนาวนะ ไปโผล่ออกวัดลำปางหลวง ต๋ำนานเปิ้นนะ เปิ้นว่ากั๋นเนาะ เฮาก็บ่ตันได้หันละ
เมื่อในอดีตถ้ามีประเพณีก็จะมีการตักน้ำ ณ ที่แห่งนี้ไปใช้ในพิธี ปัจจุบันน้ำบ่อได้แห้งลง โดยชาวบ้านเชื่อว่าคนในอดีตได้หวงแหนน้ำบ่อ จึงได้ใช้คาถาอาคมเสกไว้ ตั้งแต่นั้นมาบ่อน้ำจึงไม่มีน้ำอีกเลย